สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนิดที่ดินผ่อนได้ไม่เช็คเครดิตนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปที่คลอง15องครักษ์นครนายกนะครับผม เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ ที่น่าจับจองอีกหนึ่งที่นะครับ ที่นี่นะครับใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ใกล้ มองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มองครักษ์นครนายกนะครับ ใกล้ดูคลองคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองนะครับ ยังใกล้มศว.องครักษ์นครนายกนะครับ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับ เป็นแหล่งรวมทรัพย์สวย ที่ดินนครนายกนะครับที่นี่สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไข ดาวน้อยผ่อนนานถึง 5 ปีเลยนะครับผม ที่นี่น่าสนใจมากนะครับ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากมีที่นะครับ ไว้สร้างฝันสร้างอนาคตนะครับผม หรือจะซื้อ เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับ ที่นี่ถือว่า น่า สนใจอย่างมากนะครับผม เพราะที่ดินนะครับผมมีแต่ราคาจะเพิ่ม มูลค่าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับผม ไม่เหมือนกับทองครับ ทองก็ยังมีขึ้นมีลง แต่ที่ดินนะครับ ยิ่งนานวันยิ่งเพิ่มมูลค่าไปข้างหน้านะครับผม นี่ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีที่นะครับ หรือกำลังมองหาที่นะครับ ไว้สำหรับแคมปิ้งหรือเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศ แนวบ้านสวนเกษตรที่นี่ยิ่งเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมที่นี่นะครับเป็นที่ดินที่สามารถสดผ่อนได้ซื้อสดผ่อนได้นะครับ ผ่อนนานกับโครงการเลยนะครับผม ราคาเริ่มต้นที่นี่ก็เพียงตารางวาละ 7,000 ถึง 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราเหลือเพียง 4 แปลงสุดท้ายแล้วครับ เนื้อที่นะครับ เริ่มต้นที่นะครับผม 355 ตารางวานะครับ จนถึง นะครับพื้นที่ขนาดใหญ่ 3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวานะครับผม ตารางวานะครับ 7,000 ถึง 8,500 บาทเท่านั้นนะครับ ที่นี่ครับสดผ่อน ยินดีรับฟังทุกเงื่อนไขนะครับ อยากให้ทุกท่านมาเข้ามาดูนะครับผมที่ดินนะครับสวยครับ ด้านหลังแปลงเราจะติด คลองน้ำนะครับ เป็นคลองสาธารณะขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เหมาะมากเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับทำ บ้านพักตากอากาศ แนวสวนเกษตร ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับผม ท่านใดที่ยังลังเลอยู่นะครับ สนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ 0809648707 นะครับธนิต ศรีผึ้งนะครับผม อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาดูมาจับจองครับที่ดินที่นี่สวยจริงๆนะครับผม ยังใกล้แหล่งชุมชนเดินทางสะดวกครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่อีกหนึ่งที่นะครับ ที่ไม่ไกลจากเมืองกรุงนะครับ เราหลบหนีปัญหาหลบหนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงนะครับ จากความเหนื่อยล้าจากการทำงานนะครับ เสาร์อาทิตย์ เรามาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ เรามีกระท่อมหลังน้อยๆนะครับ มีสระซักใบนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ก่อกองไฟนะครับ นั่งชมแสงจันทร์ นั่งชมดวงดาวนะครับ มันจะมีความสุขขนาดไหน มันจะคลายความเครียดขนาดไหน คลายความเมื่อยล้าขนาดไหนนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ตัดสินใจนะครับ สนใจโทรมาครับ 0809648707 นะครับ ธนิต ศรีผึ้งนะครับ ยังยินดีนะครับ ยินดีรับใช้บริการนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ดินที่นี่นะครับผมไม่ไกลจากเมืองกรุงนะครับ ยังไงนะครับผม ถ้าสนใจแล้วโทรมาหาได้เลยนะครับผม สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไข ยินดีรับฟังทุกเงื่อนไขครับของเรานะครับ สดผ่อนเราคุยกับโครงการเลยครับผม เราผ่อนกับโครงการโดยตรงนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ อาจจะเดินทางนะครับลำบากนะครับ การใช้ชีวิตลำบากขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็สวัสดีก่อนนะครับผม เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ